สวัสดีค่ะ ค่ะ พบกับ ผอ.น้อย ผอ.กองสวัสดิการสังคม สังกัดเทศบาลตำบลบ้านด่าน อำเภอบ้านด่าน จังหวัดบุรีรัมย์ ค่ะ วันนี้ ผอ.น้อยมีเรื่องที่จะมาประชาสัมพันธ์สำหรับท่านที่ส่งวันเดือนปีเกิดเข้ามาค่ะ ให้ดูให้ว่าท่านลงทะเบียนผู้สูงอายุไปแล้ว ท่านจะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุตั้งแต่เดือนไหน ปี พ.ศ. ไหนเป็นต้นไปนะจ๊ะ ค่ะ ก็มีอยู่ท่านหนึ่ง ท่านบอกว่าท่านเกิดวันที่ 27 เกิดวันที่ 27 ตุลาคม 2508 ลงทะเบียนผู้สูงอายุไปแล้ว จะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุตั้งแต่เดือนไหนเป็นต้นไปนะคะ ค่ะ ท่านบอกว่าช่วงนั้นท่านลงทะเบียนผู้สูงอายุค่ะ ในปีงบประมาณ 2568 ซึ่งเปิดให้มีการขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุสำหรับท่านที่เกิดก่อนวันที่ 2 กันยายน 2509 นะคะ เกิดก่อนวันที่ 2 กันยายน 2509 เพื่อที่จะขอรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุในปีงบประมาณ 2569 นะจ๊ะ ค่ะ ท่านที่สอบถามมา 27 ตุลาคม 2508 ท่านจะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ถัดจากเดือนที่ท่านอายุครบ 60 ปีบริบูรณ์ ท่านอายุครบ 60 ปีบริบูรณ์ในวันที่ 27 ตุลาคม 2568 เพราะฉะนั้นเดือนแรกที่ท่านจะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ท่านจะเริ่มได้รับตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน 2568 เป็นต้นไป ถัดจากเดือนที่อายุครบ 60 ปีบริบูรณ์นะจ๊ะ ค่ะ ก็เดือนพฤศจิกายน 2568 เป็นเดือนที่อยู่ในปีงบประมาณ 2569 ค่ะ ก็คงจะชัดเจนสำหรับท่านที่สอบถาม ผอ. น้อยเข้ามา 27 ตุลาคม 2508 ลงทะเบียนผู้สูงอายุแล้วในปีงบประมาณ 2568 เพราะฉะนั้นเดือนแรกที่ท่านจะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ท่านจะเริ่มได้รับตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน 2568 เป็นต้นไปค่ะ ก็เป็นไปตามระเบียบถัดจากเดือนที่อายุครบ 60 ปีบริบูรณ์ ท่านก็จะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะคะ ค่ะ ก็คงจะชัดเจนสำหรับท่านที่สอบถามมาค่ะ หรือท่านใดที่จะสอบถาม ผอ. น้อยเพิ่มเติม ไม่ว่าจะเป็นการขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุ ไม่ว่าจะเป็นการลงทะเบียนผู้สูงอายุลงไปแล้ว จะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุตั้งแต่เดือนไหน ปี พ.ศ. ไหน เป็นต้นไป ไม่ว่าจะเป็นการย้ายภูมิลำเนา ย้ายภูมิลำเนาอย่างไร สิทธิ์จะได้รับต่อเนื่องจากที่เดิมแล้วมาที่แห่งใหม่นะจ๊ะ ใต้คอมเมนต์ส่งคำถามมาได้เลย ทุกคำถามที่ส่งมา ผอ. น้อยเองตอบทุกคำถาม ไม่มีคำถามไหนที่ค้างตอบ อย่าลืมกดติดตาม ผอ. น้อย ชาแนล ท่านจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆ กันนะคะ ค่ะ สำหรับในคลิปนี้ ผอ. น้อยต้องกราบลาไปก่อน พบกันในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ